ซีอุยสิงห์มาวิน
ครับผม
ทำน้ำหนักละ
ครับผม
ชกวันไหน
วันพุธครับ
วันพุธที่ราชดำเนิน
ใช่ครับ
ศึกพลังใหม่
ครับผม
เจอใคร
เจอกับฉัตรพลอยสองพันสอง
ฉัตรพลอยสอพลสวัสดิ์ ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคย
อ่าต่างศึกต่างสาย
ครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์ฝีมือ
ฝีมือครับ
อ่าเราก็ได้หลายรูปเหมือนกันฝีมือก็ได้
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องมีแข้งมีอะไรด้วย
ครับ
อ่าหลังๆนี่ก็เดินเยอะขึ้น
ครับ
ไฟล่าสุดในโชว์สวยเลย ชนะใครไว้ไฟสุดท้าย
ชนะยอดศิลาครับ
เออวันนั้นนี่ถือว่าหักปากกาเซียนเลยนะ
ครับผม
เจ้าศิลาเนี่ยไม่แพ้ใครมาเป็นสิบกว่าไฟ ส่วนเรายังไม่เกิดวันนั้นก็เกิดแล้ว
ครับผม
รอบนี้มาเจอมวยฝีมือ ยังไงบ้างเจอแบบเจ็ดพลอย
ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าร่างกายเราน่าจะดี
เริ่มกลับมาแล้วอืมเราเนี่ยกลับมามีความมั่นใจแล้วเขาไฟล่าสุดน่าจะแพ้มั้งถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะแพ้มา
ครับผม ครับ แพ้กิตตักครับ
เออเขาก็เพิ่งกลับมาเหมือนกัน
ครับผม
หลังจากหายไปช่วงโควิดแล้วก็เพิ่งกลับมาส่วนเราเนี่ยไฟแล้วโชว์สวยเลย
ครับ
เรานี่ก็กลับมาสองสามไฟแล้วนะ
ตามไปครับ
อ่าไฟไปไปแพ้ภูมิใจไทย
ครับผม
วันนั้นในต่อน้ำหนักแล้วก็
แพ้ไปตาเรือ
อ่าแพ้ไปท่าเรือแล้วก็โอ้มันแพ้ไปท่าเรือนี่วันนั้นนี่มันจบไปแล้วที่จริงอะ ไปพลาดโดนหมัดอ่าแล้วก็ไฟสุดท้ายถือว่าโชว์สวยเลยยังไงบ้างน้องน้ำหนักเท่าไหร่ไฟนี้
ก็เกินไม่เยอะเกินประมาณสี่ห้ากิโล
ต่อยพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเท่ากัน
ครับผม
อืมก็สบายสบายนะเราทำร้อยสิบแปดยังได้ไหม
ได้ได้ครับ
ยังได้อยู่แต่ว่าขอร้อยยี่สิบเนี่ยไม่ไม่มันไม่ต้องคุมน้ำหนักเยอะ
ครับผม
สบายสบาย ต่อยที่ราชดำเนิน
ครับผม
ย้ายมากที่ราชดำเนินเนี่ยไปต่อยบ่อยไหมหรือว่านานๆที
ก็ไปบ่อยอยู่แล้ว
อืมหลังๆก็ไปบ่อยอยู่เพราะลูกลูกพี่จะอยู่ที่นั่นอ่าเสียหนึ่งเป็นโปรโมเตอร์อยู่ที่นั่น
ครับผม
เจอกับทางด้านของ
ฉัตรพลอย
จัดพลอยจะเปิดเกมยังไงบ้างน้อง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อย
ครับเอาเอาสภาพร่างกาย
ๆอืม
ครับผม
คิดว่าแข้งซ้ายทำงานไหม
ทำงานครับ
ทำงานแน่นอนวันนั้นนี่ทำให้เห็นแล้วว่าเรานี่จังหวะเดินก็น่ากลัวนั้นวันนั้นเจอยอดศิลาเราไปชิงได้เปรียบยกไหนยกสามยกสี่
ยกสี่
ยกสี่คิดว่าอาทิตย์นี้เนี่ยวันพุธนี้เนี่ยจะเปิดเกมยกสี่หรือว่า
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
ชนไปเรื่อยๆครับ
เป็นเรื่อยๆก็ คิดว่าร่างกายดีกว่าเดิมละ
ครับผม
ปีนี้อายุนานเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับ
อ่ะฝากแฟนคลับสิงห์มาวินแล้วก็แฟนคลับซีอุยหน่อยเราเป็นคนจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะฝากพี่น้องพัทลุงด้วยอ่ะ
ครับก็ฝากแฟนคลับซีอุยสิงห์มาวินและค่ายมวยสิงห์มาวินครับเป็นกำลังใจให้พวกเราไฟนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
คิดว่าจะวินต่อเนื่องไหม
ครับวินต่อเนื่องครับ
อ่าชื่อเสียงเดิมๆจะกลับมาไหม
ครับกลับมาครับ
โอเคน้องขอบคุณมากครับ